มา เมืองหลวงแตกก็น่าจะจบแล้วเนี่ย ได้ทั้งละโวเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลายต่อไปมันเขมรเตรียมตัวได้เลยครับ เดี๋ยวผมควบคุมไหมเนี่ยโรคระบาดนะครับโรคระบาดมาแล้ว ควบคุมอยู่นะ ชนะแล้วครับเฮ้ยละโว อะไรไหม ให้มันรู้ซะบ้างไผเป็นไผ เนี่ยละโวเนี่ย ของพี่เอ้ย นี่เลยนั่นน่ะตีมันเข้าไป มา เฮ้ยทำไมรถควบมันวะ เฮ้ยสบายสบาย ตกใจนะครับตอนแรกอ้าวตายเหรอ เด็กนี่ได้นะครับ ได้เป็นข่านครับฆ่ากันที่หายไปรอดหมดแล้ว <laughs> ข่านตายหาครับ โดนเด็กรอบฆ่าแล้วเราก็ไม่รู้